สวัสดีครับผมช่างปิ๊กนะครับ เช่นเคยนะครับก็ผมก็ประจำอยู่ที่บริษัทวัชรธุรกิจเซ็นเตอร์สระบุรีนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยของรถจักรยานยนต์ก็คือเจ้านี่เลยครับกระจกมองหลังนะครับซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยทุกคันต้องมีกระจกมองหลังอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากระจกคืออุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับปลอดภัยอย่างไรเพราะกระจกจะต้อง ส่องภาพด้านหลังนะครับเวลาเราขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องเช็คซ้ายขวานะครับว่ามีรถมาด้านข้างหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการปรับกระจกที่ถูกต้องปรับกันอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับเวลาเรานั่งอยู่กับรถนะครับวิธีการปรับกระจกนะครับที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดนะครับเราจะสมมุตินะครับแบ่งกระจกออกเป็น4ส่วนนะครับ1ส่วนด้านในของกระจกนะครับจะเห็นไหล่คนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนะครับส่วน3ส่วนที่เหลือนะครับจะเห็นภาพด้านหลังนะครับทั้งกระจกซ้ายและกระจกขวานะครับต้องปรับนี้นะครับเราจะได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดนะครับ ความสำคัญนะครับของการปรับกระจกนะครับที่ถูกต้องนะครับมันมีเช่นกันนะครับหลักๆเลยคือลดการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเราปรับกระจกผิดนะครับอย่างที่ผมบอกไปเราต้องแบ่งกระจกออกเป็น4ส่วน1ส่วนเห็นไหล่เราและก็คนซ้อนท้าย3ส่วนนะครับจะเห็นมุมภาพด้านหลังนะครับซึ่งเป็นท้องถนนนะครับความปลอดภัยมันมาจากเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับเราต้องมีการเช็คภาพด้านหลังนะครับแต่ถ้าเราไม่เช็คล่ะครับอันตรายจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับถ้ารถจักรยานยนต์ของเราไม่ใส่กระจกเลยเป็นยังไงครับเวลามองภาพด้านหลังเราต้องหันซ้าย หันขวาใช่ไหมครับ เกิดสถานการณ์นั้นรถคันด้านหน้า เบรกกระทันหันพอดี เกิดการชนท้ายกันได้นี่แหละครับความสำคัญของกระจกแต่ถ้าเกิดเรามีกระจกมองหลังทั้งซ้ายและขวาเราสามารถใช้หางตา ในการมองนะครับสายตามองไปด้านหน้าก็ยังได้อยู่นะครับอุบัติเหตุมันก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราติดตั้งกระจกของรถจักรยานยนต์ครับผม เป็นยังไงครับความสำคัญของกระจกมองหลังนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่ากระจกมองหลังเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่เรามองข้ามไม่ได้เลยนะครับดังนั้น ทั้งการติดตั้ง แล้วก็การปรับกระจกนะครับจึงมีความสำคัญนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อของคลิปดีๆของทางบริษัทวัชรธุรกิจเซ็นเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับถ้ารถมีปัญหานะครับปรึกษาเรานะครับบริการประทับใจนะครับถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ